สวัสดีครับ ไอ้เจ้าต่อมทอนซิลเนี่ย หลายคนอาจจะนึกถึงมันก็ตอนที่เจ็บคอใช่ไหมครับ แต่เชื่อไหมครับว่าจริง ๆ แล้ว อวัยวะเล็ก ๆ ในคอของเราเนี่ยมีความสำคัญมากกว่าที่คิดเยอะเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกทุกเรื่องของผู้พิทักษ์ด่านหน้านี้กันครับ
เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมเราถึงเจ็บคอบ่อยจังเลยกลืนน้ำลายทีนี่โอ้โห เจ็บแป๊บขึ้นมาเลย กินอะไรก็ไม่ค่อยอร่อย อาการพวกนี้แหละครับ คือสัญญาณเตือนที่คุ้นเคยกันดี ซึ่งบ่อยครั้งเลยนะ ต้นตอของปัญหาก็มาจากเจ้าต่อมทอนซิลของเรานี่เอง
เอาละครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกกันเลยนะครับ ลองนึกภาพตามกันดูนะครับว่าในคอของเราเนี่ยมันมีเหมือนผู้พิทักษ์ด่านหน้าอยู่คู่หนึ่งเลยนะ ซึ่งก็คือต่อมทอนซิลนั่นเองครับ
แล้วเจ้าต่อมทอนซิลเนี่ยจริง ๆ มันคืออะไรกันแน่ มันก็คือกลุ่มเนื้อเยื่อน้ำเหลืองครับที่ทำหน้าที่เหมือนเป็นด่านคัดกรองเชื้อโรคด่านแรกสุดของร่างกายเราเลย มันตั้งอยู่ตรงหลังลำคอ คอยดักจับแล้วก็สู้กับเชื้อโรคที่เข้ามาทางปากกับจมูก ไม่ให้มันลามเข้าไปในร่างกายเราได้ครับ
แต่ทีเนี้ยปัญหามันจะเกิดก็ตอนที่ผู้พิทักษ์ของเราเนี่ยดันทำงานหนักเกินไปจนติดเชื้อซะเอง แล้วก็เกิดการอักเสบขึ้นมา นี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของภาวะที่เราเรียกกันว่าทอนซิลอักเสบ ไอ้ภาวะทอนซิลอักเสบเนี่ยพูดง่ายๆก็คือต่อมทอนซิลของเรามันอักเสบขึ้นมานั่นเองครับ ซึ่งนะจะเจอบ่อยมากๆเลยในเด็กๆ ที่อายุยังไม่ถึง 10 ขวบ เพราะว่าเป็นช่วงวัยที่ต่อมทอนซิลเขาทำงานเต็มที่เลย แต่พอโตขึ้นเข้าสู่วัยรุ่นไปแล้ว บทบาทเรื่องภูมิคุ้มกันของมันก็จะค่อยๆ ลดลงไปเองครับ
แล้วสาเหตุมันมาจากไหนกันล่ะ โอ้โห อันนี้น่าสนใจมากเลยนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เลยเนี่ยประมาณ 70-80%เลยนะ มาจากเชื้อไวรัสครับ ใช่แล้วครับ ไวรัสตัวเดียวกับที่ทำให้เราเป็นหวัดนั่นแหละ ส่วนที่เหลือรองลงมาก็เป็นแบคทีเรีย แล้วก็น้อยมากๆที่อาจจะมาจากเชื้อรา ซึ่งมักจะเจอในคนที่ภูมิคุ้มกันไม่ค่อยแข็งแรงครับ
แล้วเราจะรู้ได้ไงล่ะ ว่าเป็นจากไวรัสหรือแบคทีเรียอ่ะถ้าลองส่องกระจกดูในคอตัวเองเนี่ยอาจจะพอเห็นความต่างได้นะครับ ถ้าเป็นจากไวรัสเนี่ยนะต่อมมันจะแค่บวมๆแดงๆ แล้วก็มักจะมีอาการหวัด คัดจมูกไอร่วมด้วย แต่ถ้าเป็นจากแบคทีเรีย อันนี้แหละจุดสังเกตสำคัญเลย นอกจากจะบวมแดงเหมือนกันแล้วเนี่ย มันมักจะมีจุดขาวๆเหลืองๆเหมือนหนองอะครับ เกาะอยู่บนต่อมด้วย
พอจะแยกออกคร่าวๆแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าจะเช็คตัวเองเบื้องต้นยังไง แล้วถ้าเป็นไม่มากจะดูแลตัวเองที่บ้านได้ยังไงบ้าง ซึ่งเป็นอะไรที่ง่ายมากๆเลยครับ
มี 4 สเต็ปง่ายๆเลยครับ ทำตามกันได้เลยนะ 1. บ้วนปากให้สะอาดก่อนเลย 2. หาไฟฉายมาอันหนึ่ง แล้วไปยืนหน้ากระจกในที่ที่แสงน้อยหน่อย 3. อ้าปากให้กว้างที่สุด แล้วร้อง อายาวๆครับ แล้วก็ส่องไฟเข้าไปดูเลย จะเห็นต่อมทอนซิลอยู่สองข้างของลิ้นไก่ และสุดท้ายนะครับ ลองเอามือคลำๆดูตรงข้างๆลำคอ ว่ามีก้อนอะไรบวมๆผิดปกติหรือเปล่า ทีนี้ถ้าดูแล้วว่ามันอักเสบแค่นิดๆหน่อยๆนะครับ การดูแลตัวเองที่บ้านเนี่ยช่วยได้เยอะเลยนะ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือพักผ่อนครับ พักเยอะๆเลย แล้วก็ดื่มน้ำมากๆ โดยเฉพาะน้ำอุ่นผสมน้ำผึ้งนิดหน่อยจะดีมาก ทานอาหารก็เอาแบบอ่อนๆนะครับ จะได้กลืนง่ายๆ แล้วก็ลองกลั้วคอด้วยน้ำเกลืออุ่นๆดู ก็จะช่วยบรรเทาอาการได้เยอะเลยครับ ทีนี้ในมุมของแพทย์แผนไทยก็มีคำแนะนำที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ เกี่ยวกับอาหารที่ควรจะเลี่ยงๆไปก่อนในช่วงนี้ เขาก็จะแนะนำให้เลี่ยงพวกผลไม้ที่เปรี้ยวจัดๆ อาหารรสจัด เผ็ดจัด เค็มจัด พวกอาหารทะเล หรือแม้กระทั่งผลิตภัณฑ์จากนม เพราะเชื่อว่าอาหารพวกนี้มันจะไปเพิ่มความร้อนในร่างกายทำให้อาการอักเสบมันหนักขึ้นได้ครับ การดูแลตัวเองก็ส่วนหนึ่งนะครับ แต่มันก็มีเส้นบางๆ กั้นอยู่เหมือนกัน ว่าเมื่อไหร่ที่เราไม่ควรจะทนแล้ว และถึงเวลาต้องไปหาหมอสักที โอเค สัญญาณที่บอกว่าควรไปหาหมอแล้วก็คือ 1. เจ็บคอมาวัน 2 วันแล้วไม่ดีขึ้นเลย 2. มีไข้ขึ้นสูงด้วย 3. กลืนอะไรแทบไม่ได้เลยเจ็บมาก 4. รู้สึกอ่อนเพลียผิดปกติ และที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ ถ้าเริ่มรู้สึกว่าหายใจลำบาก หรือมีน้ำลายไหลออกมาเยอะแบบควบคุมไม่ได้ อันนี้คือสัญญาณอันตรายแล้วนะครับ ต้องรีบไปโรงพยาบาลทันทีเลย พอไปถึงโรงพยาบาลแล้วไม่ต้องกลัวนะครับ คุณหมอเขาก็จะตรวจดูเบื้องต้นก่อนเลย ก็จะใช้ไฟส่องดูในคอ ในหู ในจมูก จากนั้นก็จะคลำๆที่คอดูว่าต่อมน้ำเหลืองโตไหม และในบางเคสนะครับ คุณหมออาจจะใช้ไม้พันสำลียาวๆ ป้ายในคอเราไปตรวจ อันนี้เพื่อเช็คให้แน่ใจว่าเป็นเชื้อแบคทีเรียหรือเปล่า สำหรับบางคนนะครับที่เป็นเป็นหายหายเป็นทอนซิลอักเสบซ้ำแล้วซ้ำเล่าเนี่ย การผ่าตัดก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งทางออก แต่เมื่อไหร่ล่ะที่การผ่าตัดจะกลายเป็นเรื่องที่ต้องพิจารณา โดยทั่วไปเลยแล้วครับ คุณหมอจะพิจารณาเรื่องผ่าตัดก็ต่อเมื่อ มันเป็นบ่อยจนกระทบการใช้ชีวิตจริง ๆ แล้วอย่างเช่น เป็นบ่อยมากๆ 5-7 ครั้งในปีเดียว หรือเป็นติดๆกันหลายปี หรือในอีกกรณีหนึ่งที่สำคัญมากก็คือต่อมทอนซิลมันโตมากครับ โตจนไปขวางทางเดินหายใจทำให้นอนกรนเสียงดัง แล้วก็มีภาวะหยุดหายใจตอนหลับ อันนี้อันตรายมากครับ หลายคนจะกังวลว่า เอ๊ะถ้าตัดทอนซิลออกไปแล้ว ภูมิคุ้มกันเราจะแย่ลงหรือเปล่า เรื่องนี้ทางโรงพยาบาลศิริราชเขายืนยันมาชัดเจนเลยนะครับว่า การผ่าตัดต่อมทอนซิลไม่ทำให้ภูมิคุ้มกันของร่างกายหรือช่องปากลดลงแต่อย่างไร เพราะว่าจริง ๆ แล้วในร่างกายเรายังมีต่อมน้ำเหลืองอื่นๆ อีกเยอะแยะเลยครับที่ทำงานแทนได้ พอผ่าตัดเสร็จแล้วการดูแลตัวเองช่วงพักฟื้นก็สำคัญมากนะครับ ช่วงแรกๆเลยเนี่ยก็ต้องกินของเย็นๆ นิ่มๆ ไปก่อน อย่างไอศกรีม โยเกิร์ต อันนี้สบายเลย แล้วก็ต้องงดอาหารรสจัดของแข็งของกรอบไปสักอาทิตย์2อาทิตย์นะครับ แล้วก็อย่าเพิ่งไปออกกำลังกายหนักๆ หรือยกของหนักๆ โดยรวมแล้วแผลจะหายดีในเวลาประมาณ 2-4 สัปดาห์ครับ นอกจากเรื่องทอนซิลอักเสบที่เราคุ้นเคยกันดีแล้วเนี่ย มันยังมีภาวะอื่น ๆ ที่เกี่ยวกับเจ้าต่อมนี้อีกที่เราควรรู้ไว้เหมือนกันครับ มีภาวะหนึ่งครับ ชื่อน่ารักมากเลย เรียกว่า kissing tonsils แต่อาการไม่น่ารักเหมือนชื่อนะครับ มันคือภาวะที่ต่อมทอนซิลทั้งสองข้างเนี่ย มันบวมเป่งโตมากจนแทบจะมาชนกันตรงกลางเลย ซึ่งมันอันตรายตรงที่ว่ามันไปขวางทางเดินหายใจของเราเต็มๆเลยไงครับทำให้เกิดอาการนอนกรนที่ดังมาก แล้วก็เสี่ยงต่อภาวะหยุดหายใจขณะหลับด้วย อีกเรื่องหนึ่งแม้ว่าจะเจอน้อยมากๆนะครับ แต่ก็ไม่ควรมองข้ามก็คือเรื่องของมะเร็งต่อมทอนซิล ปัจจัยเสี่ยงหลักๆ เลยก็มาจากการสูบบุหรี่ ดื่มเหล้าหนักๆ หรือการติดเชื้อ HPV ในช่องปาก ส่วนอาการที่ต้องคอยสังเกตก็คือ ถ้ามีอาการเจ็บคอเรื้อรังอยู่ข้างเดียวไม่หายสักที ปวดร้าวไปที่หู หรือมีเลือดปนออกมากับน้ำลาย ถ้ามีอาการแบบนี้เมื่อไหร่ก็ควรไปให้คุณหมอตรวจดูเพื่อความสบายใจครับ สรุปง่ายๆเลยก็คือ ต่อมทอนซิลของเราก็เหมือนผู้พิทักษ์ประจำลำคอนี่แหละครับ การที่เราคอยสังเกตและรับฟังสัญญาณเตือนจากเขาเนี่ยจะทำให้เรารู้ตัวได้เร็วว่า เมื่อไหร่ที่แค่พักผ่อนก็พอ และเมื่อไหร่ที่ต้องไปหาผู้เชี่ยวชาญให้ช่วยดูแล การรู้วิธีเช็คสุขภาพของผู้พิทักษ์ด่านแรกในร่างกายเราได้ด้วยตัวเองเนี่ย ถือเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะครับ ลองคิดตามกันดูเล่นๆสิครับว่า ยังมีการตรวจเช็คร่างกายง่าย ๆ แบบไหนอีกบ้าง ที่ถ้าเราทำเป็นประจำ มันอาจจะกำลังบอกเล่าเรื่องราวที่สำคัญมากๆ เกี่ยวกับสุขภาพของเราอยู่ก็ได้